พี่น้องพ่อลูกแปดพาสวยซิง หน้าคอย ตายละพอรถสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะคลิปที่สองนะคะ เราถ่ายคลิปเดียวไม่ได้นะคะ ดูสิ พาซิ่งไว้พี่น้องเอ้ยปานนั่นเด็กน้อยนั่งเนาะไตโตนเข้าพี่น้องหนาวก็หนาว สวยเองก็ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมาดูสิ ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมาเลยค่ะกางเกงก็ขาสั้น อ้าว เดินทางปลอดภัยเถอะค่ะ และพี่น้องเอ้ยมาหาพ่อลูกแปดเนาะเสียงอาจสิดังเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อสิคอว่าเป็นน้ำรถเนี่ย รถการออกมาแต่สิบโมงแต่ว่ารถเกิดอุบัติเหตุหน่อยหนึ่งนะคะรถเพพี่น้อง รถเพก็เลยอัน แปลงรถอ่าเพื่อจะออกมา บักจนโดนพี่น้องเอ้ยจนค่ำจนมืดตอนนี้ก็ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยตอนนี้ก็แปดโมงสามสิบห้านาที เช้าเปิดคลิปประมาณแปดโมงสามสิบห้านาทีฮอดบ้านเจ้าสิจักโมงพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะมาเบิ่งนำกันโอ้ยหัวสั่นดอกแดกดอกแดกคือฮะเอออะอะ ตายละเออโอ้ย ฮอดแกงโดดอีกบ่นานก็ฮอดดอกพี่น้อง หนาวเด้พี่น้องเอ้ย แต่หนาวก็บ่ได้ใส่ฝนอย่าตกห้ามเด้อฝนเอ้ย คันปากซองบ่ทันปิดห้านเจ้าก็สิแวะซื้อของอยู่พี่น้องซื้อเสื้อกันฝนอะไรย้านเปียก ไปซื้อใส่ เลิกดื่นเที่ยงคืนยังบ่ได้ฮอดสิได้พี่น้องเอ้ย ความยากลำบากส่ำใดคุณอาวพา ออกมาลาดเอา ปานนั้นมีคอมเมนต์ว่า ไปส่งเขาแล้วยังมาบ่นอีกอยู่ ไปส่งแล้วก็ไปรับไปรับไปส่งดูสภาพก่อนค่ะ อันหนูหนูเป็นหลานคุณอาวหนูเว้าหยังบ่ได้หลายเพราะว่าหนูบ่มีสิทธิ์นะพี่น้องแต่ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้าใจสาวเอื้อยเนาะว่า เป็นแนวใดเหตุการณ์เป็นแนวใดคุณอาวเล่าให้ฟังเหตุการณ์ความจริงจากพูดกะไปเบิ่งช่องคุณอาวพู้นแหละเนาะ เวลาไปส่งดูสิคุณอาวว่าบ่ให้เมือก็เมือ เมือแล้วก็ย้ายจากมาอีกเห็นบ่ อ่ามันแม่นความคุณอาวเบิดทุกอย่างหั้นแหละก็จั่งใดก็ ผิดตัวใดก็ขอโทษขออภัยเนาะพ่อลูกแฝดเพิ่นก็อ่อนก็ยอมแหละพี่น้อง จั่งใดก็รอเบิ่งในคลิปคุณอาวเด้อพี่น้องเด้อสวยก็เว้าหลายบ่ได้เนาะ คลิปนี้ก็สิพานั่งรถอิแต๊นเมือบ้านค่ะ ดูสภาพ ควันรถ พาลูกซิ่งบ่ บ่ได้ยินดอก พาลูกซิ่งบ่ให้ว่า โอ้ย โหดโพเด้เนาะ ครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่เรานั่งรถอีแตนกลับบ้านดึกๆค่ะ ฮอดไสก็เวลานั้นแหละเนาะ ถ้าเกิดหยังมาก็สิโทรหาคุณอาวนั่นแหละ อันดับแรกก็ได้เนาะ ก็สาธุขอให้อย่าเป็นหยังเด้อ เดินทางปลอดภัย เดินทางด้วยความสวัสดิภาพ อย่ามีแนวขัดมีแนวข้องเด้อ เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันยาวๆพี่น้องเอ๋ย แบตสวยสิบ่พอ ก็จั่งใดก็สิขอโจะไว้ซะก่อนแล้วก็ค่อยต่อต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากเบิ่งให้เด้อ อุ้ยฮอดครัวพี่น้องหยุดก่อน หยุดก่อนถ่ายครัวต่อ อันนี้คือสภาพขัวมันไม่เห็นนะ มันเห็นคุมุมคุมุมอยู่ พี่น้องนี่มันเป็นขอบสะพาน มันเป็นขอบแบบว่า อ่า ทั้งลุ่มนะมันเป็น มัน มันคล้ายเป็นดอน ดอยนะพี่น้อง แล้วบัดนี้สะพานเป็นห้วย มันเป็นห้วย แล้วก็เป็นขัว ขัวข้ามหรือว่าสะพานข้ามนั่นเอง โทรศัพท์ซะเอื้อยมันก็เนาะ โทรศัพท์บ่ค่อยมีราคาปานใด ก็สิเก็บรายละเอียดบ่ค่อยดีคือของผู้อื่นเนาะพี่น้อง โอ้ย นี่ไงสะพานห้วย ขัว อ้า มันคือห้วยนั่นเองค่ะ นี่ มันสิเห็นแบบเป็น เป็นขอบ นี่ขอบ ขอบ ขอบขัวนี่นะ โอ้ โอ้ โอ๊ย โอ๊ย ตาย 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 โอ๊ย นี่แหละค่ะพี่น้องความลำบากส่ำใดพี่น้องเอ๋ย เบิ่งเอา บางคนเบิ่งก็บ่เห็นใจ อั่น คุณอาวบ่เห็นใจสาวเอื้อยเลย บางคนก็ได้ มีแต่มาเว้าจั่งซั้นจั่งซี้ เบิ่งสภาพก่อนเด้อค่ะ เบิ่งตามความเป็นจริงนะคะ เบิ่งกว่าบ่ได้นั่ง บ่เคยนั่งรถอีแต๊นแนวนี้ก็ได้มานั่ง ครั้งแรกเลยได้พี่น้องเอ๋ย ลำบากขนาดใด ดึกดื่นเที่ยงคืน สามทุ่ม สองทุ่ม สามทุ่มก็ออกมาหาเพิ่น ญ้อน ญ้อนแบบว่าสงสารเนาะ สงสารครอบครัวเพิ่นหั้นนะ คนก็บ่เห็นใจเลยหั้นนะ ก็จั่งใดก็ขอบใจ ขอบอกขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้าใจและก็เห็นใจ อั่น บัตรสีเขียว เห็นใจ อั่น คุณอา เห็นใจสาวเอื้อยเนาะ ขอบคุณหลายหลายเด้อ เอาว่าสิโจะไว้ซะก่อนพี่น้องเนาะ ต่อเลยบัดนี้ แล้วก็พู้นแหละพี่น้องไปเจอกันอยู่เนาะ ใกล้ฮอดบ้านทางแวะเข้าบ้านสาวเอื้อยพู้นแหละ ทางแวะก่อน หรือว่าอยู่ตลาดเนาะ สาวเอื้อยสิแวะซื้อเสื้อก่อน บ่ได้นะนี่หนาว พามาลากบ่ พามาลากบ่ เอาเน็บเขา ลำบากแท้ๆพี่น้องเอ๋ย เห็นบ่ เอาอืม
วิ่งก็ได้นะที่เก่า
ไปต่อ
วิ่งไปสิบโมงเช้าอ่ะจ้ะ
ตอนนี้เก้าโมงแล้ว สามทุ่มแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้
กินด้วยหรือเปล่า
กินกล้วยกับน้ำโอ้ย เพื่อสิฮอดบ้านอีกยาวไกลประมาณชั่วโมงกว่าๆพี่น้องเอ้ยนั่งรถไถ ทางมันขี้ร้าย แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ต่อสู้ <laughs> สู้ส่ำใดอดทนส่ำใดเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ พ่อลูกแปดพาซิ่งพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ฮอดสิได้อยู่ตอนนี้นะ หาก็ฮอดโนนผายไปใกล้ๆหนึ่งก็สิฮอดบ่อน จอดรับนะก็ได้โอ้ จากบ้านอันนี้ไปก็บ่ไกลๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย หัวสั่นดอกแดกดอกแดกเลยสาวเอื้อย หนาวก็หนาวพี่น้องเอ้ยเสื้อแขนยาวก็บ่ได้นุ่ง โอ้ยพี่น้องเอ้ยแบตแบตเบิดแล้วเนาะ ด้วยบ่มีแฟลชนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าถ่ายคลิปได้ดูสิว่าพาหนูซิ่งส่ำใดโอ้ย ดูค่ะดู ว่าหนูลำบากส่ำใด <laughs> โตนหนูแน่ โอ้ย โปรดโปรดพี่น้องเอ้ย โอ้ยลำบากมากเลยเจ้าค่ะ พาซิ่งพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราก็เข้าฮอดตัวเมืองพี่น้องเมืองปากช่องเนาะ เมืองสองคอนนั่นเอง เข้าฮอดตัวเมืองแล้วพี่น้อง ปากช่องที่เรามาดู๋ๆนั่นแหละ โอ้ยกว่าสิฮอด เพื่อสิฮอดบ้านก็ประมาณอ่า ตอนนี้ก็ สามทุ่มครึ่งเนาะตอนนี้สามทุ่มยี่สิบสาม ออกรถมาจักโมงวะต้นคลิปจักโมงวะพี่น้องจำบ่ได้ เพื่อฮอดก็ประมาณอยู่อ่า พอดีอ่าห้าทุ่มพอดีเนาะประมาณสองชั่วโมง เพราะว่าทางมันขี้ร้ายประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่ม โอ้ประมาณห้าทุ่มเดี๋ยวพี่น้องอีกชั่วโมงครึ่งตอนนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีค่ะ ลำบากมากค่ะพี่น้องกว่าสิไปฮอดเนาะ กว่าสิ จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ขอ สวยก็อธิบายบ่เป็น ลำบากอีหลีนะคะ กว่าสิฮอดบ้านเนาะ กว่าสิฮอดบ้านนะ ต้องใช้เวลานานมากค่ะ ประมาณอีกชั่วโมงครึ่ง ประมาณอยู่ห้าทุ่มห้าทุ่มครึ่งพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อยู่ตัวเมืองแล้วนะคะ บางทีว่าสิให้เพิ่นจอดหาซื้อเสื้อแต่คือสิว่าเป็นหยังดอกฝนบ่ตกดอกคันตกอะผ้าตังมีอยู่พี่น้องเอาผ้าตังมาคลุมเอา สภาพเสียงรถไถพี่น้องเอ้ยหูจะสิแตก ไม่มีใครสงสารหนูไหม นั่งรถคนเดียวตังเหน่งตังเหน่งเนี่ยพี่น้องเอ้ย ดูสภาพ แต่ไม่เป็นไรยังไงเราก็สวยค่ะ ดูสภาพสิคะเออ นั่งรถไถพี่น้องคนเดียว <laughs> อ้ายไม่อยากจะพูดอะไรเลยโอ๊ยตายตายตาย โอ้ยฮอดปากซองแล้วจ้าสี่แยกปากซองผู้บ่าวมานั่งเดียว โอ้ยลำบากมากค่ะกว่าจะถึงบ้านอีกนานมาก ไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ โอ้ย อ่านค่ะโทรศัพท์มา โพดโพเอ้ย นั่งรถอีแตงอีแตนอ้ายอ้ายอยากจะห้องใจ โอ้ยตายตายตายพี่น้องเอ้ยอยากจะห้องใจเด้
โอ้ยเลย
ฮะ
ชั่วโมงจะมาจะบาป่ะ
อีกประมาณสองชั่วโมง นั่นแหละประมาณนั่นแหละเออ ประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่ง ประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะถึงบ้านนะคะ โอ้ยจะเป็นลม รับไม่ได้รับไม่ไหวค่ะกระเทยจะเป็นบ้า เพื่อฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ หัวสั่นดอกแตกดอกแตกแน่เพื่อฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย ไม่รอดก็ต้องสู้ค่ะไม่ไหวก็ต้องไหวสู้ค่ะ สู้อย่างเดียว คนเขาก็มองเป็นแถวนะเออ มองอีกกระเทยนี่แหละ
เรื่องพ่อลูกหลานเรื่องเรื่อง เรื่อง
ฮะ อยากกินเอ็มร้อยว่ะสัน ขอเอ็มร้อยห้านี้มีบ่ นี่นี่ โอ้ยเออซื้อเอ็มร้อยก่อน เอ็มร้อยเนี่ยขวดหนึ่ง เอ็มร้อย ก่อนละซื้อเอ็มร้อยพี่น้องยาเอ็มร้อยบ่ไหวว่าซั่นครับเบิดเพื่อฮอดบ้านก็ประมาณเที่ยง สิบเอ็ดโมงหาเที่ยงพู้นแหล้วเนาะมันทางลำบากแล้วสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าลำบากส่ำใดเนาะแล้วฮอดโมงจักโมงฮอดบ้านจักโมงก็รอลุ้นนำกันพี่น้องจ้าสวยก็บ่รู้คำตอบโอเคขอบใจออกเดินทางต่อแล้วนะคะตอนนี้สภาพดูไม่ได้เลยผู้บ่าวมาหาผู้สาวผู้บ่าวมาหาผู้สาวเดินทางต่อค่ะหลังจากกินเอ็มร้อยเติมแรงนะคะเราก็เดินทางกันต่อค่ะถามว่าไปแวะหนองนกเขียนบ่บ่บ่ฮอดหนองนกเขียนพี่น้องเสื้อสิพาแวะอยู่โนนสมบูรณ์นะคะทางเข้ามาอะไรอ้าอ้ายตายตายตายโอ๊ยโอ๊ยตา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 ยบ่ขึ้นนี่บ่ฮู้รถเป็นหยังพี่น้องตอนนี้น้ำมันแตกหรือเปล่าใส่น้ำมันแตกหรือเปล่าโอ้ยลำบากแน่บัดนี้ถ้าใส่น้ำมันแตกโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ไหวนะรถเป็นหยัง
น้อยแต่มันรุดก่อน
โอ้ยสายน้ำมันรุดพี่น้องเอ้ยน้ำมันเบิดแล้วบัดนี้ก็ได้ใครแน่แต่เพิ่นมีน้ำมันสำรองไว้เพื่อสิฮอดเฮือนนี่โอ้ยโอ้ยสิลำบากส่ำใดเด้พี่น้องแบตก็สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้องคะตอนนี้เราก็ออกมาทางแดงแล้วทางบ้านสวยแล้วโอ้ยดูสภาพทางนะคะไม่อยากจะพูดเลย <laughs> มันเปื้อนขอบคุณไฟสายจากรถใหญ่นะคะสภาพทางพี่น้องอืมควันกับควันรถก็ได้บายบายเพิ่นไปก่อนก็ได้โอ้คุณอาเอ๋ยทำไมลำบากขนาดนี้คะอ๋อไปเรียกเขาแล้วมันลำบากมากเลยนะเจ้าค่ะ
มันรุดไปแล้วหนูเนาะ
ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีก็ฮอดกับประมาณสิบโมงครึ่งหรือสิบเอ็ดโมงนี่แหละพี่น้องเที่ยงคืนนั่นเลยเออสามเออไม่ใช่ห้าทุ่มพี่น้องว่าพี่ว่าถือโอ้ยมืดก็มืดเมื่อไหร่เป็น ฮอดบ้านเฮาโอ้ยตายตายตายยังไงก็สู้ค่ะพี่น้องค่ะสู้ไม่ยอมถอยค่ะสู้อย่างเดียวขอบคุณทุกกำลังใจนะคะแล้วไปเจอกันอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อเจอกันอยู่บ้านเด้อจ้ารอลุ้นนำกันว่าสิฮอดบ้านจักโมงเนาะค่ะไปเจอกันอยู่บ้านเด้อครับพี่น้องอุบัติเหตุนิดนึงครับพี่น้องคะสายคันเร่งขาดเมื่อกี้นี่แกแม่นพากันลงตะคองเมื่อกี้นี่โพดโพตอนนี้นะคะ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีอาเทนโทรมาตอนนี้เนาะอย่าพากันลงคลองเด้อเฮ้ยว่าอย่าพากันลงคลองได้เพราะว่าแห้งกับพากันลงคลองบัดนี้ไว้ <laughs> โหดโพด
แต่สิบโมงเช้า
ออกมาแต่สิบโมงเช้าโอ้กะสิฮอดแล้วแหละอีกวิทย์หมู่บ้านนี่ก็ฮอดแล้วอืมตั้งใจไหมเฮ้ยพากันลงคลองบ่ได้เด้อบัดนี้นะจะไปพากันลงน้องเด้อพากันลงน้องบ่ได้ได้เฮ้ยซิ่งพี่น้องซิ่งเอาซิ่งเฮ้ยอ้าวซิ่งยังเลยทางโค้งไหนไปทางโค้งได้นี่นะอ้าวเฮ้ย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 อุ้ยมันโอ้ยทางโค้งคณะคันท้ายคาระวังตอนนี้ก็สิฮอดบ้านพี่น้องเฮ้ยโอ้ยตายแล้วเอออ้าวอ้าวเดี๋ยวเด้อ้าวอ้าวโอ้ยควันเต็มปากเนาะพี่น้องขั้นบ่ห้องใส่เขากสิรับในเมื่อกี้นี่ก็เป็นผ้านุลงตะคองเป็นเกือบนะลงตะคองจะไม่ขึ้นรับหัวหนึ่งนี่อ้าอย่าเลยทางโค้งเด้อซิงเอาซิงซิงอ้าอ้าอ้าทางโค้งเด้อข้างหน้านะทางโค้งทางโค้งระวังระวังควันเป็นควันอ้าวอ้าวโอ้ยพี่น้องเอ้ยอ้าวโอ้ยอ้า ใกล้สิฮอดแล้ว เออเอาสิเออ เออสิ่งแห้ง สิ่งแห้งแห้งไปไว้ ก็บอกก็ได้ อย่า เลยโค้งเด้อระวังเด้อระวังเด้อ พี่น้องเอ้ยคำบ่เว้าต่างบ่ได้ได้เดี๋ยวเป็นรับได้ โอ๊ย โอ๊ย บ่ว่าเพิ่นรับในอันตราย ดีแต่บ่ไปเข้าเพื่อนคน ดีแต่มันมีรักหัวพี่น้องเอ้ยกระซันละโอ๊ยจะเที่ยวมาจากไหน เออ อ่าซิ่งเลยเออไปเลยอ้า อ้า นางตาคนนี่แหละเออ อ้า หลีกเด้อหลีกเด้อ จะพาลงคลองได้ โอ้ย จ่ายทางโค้งเว้ย อ้า เอาสิ แอวหักเบิด โอ้โห ยาวๆเลยค่ะคลิปนี้ยาวๆเลยโทรศัพท์เครื่องนั้นเบิดแบตใช้เครื่องนี้ต่อครับพี่น้องค่ะ โอ้ยก็สิฮอดแล้ว
เรื่องอะไรที่เราใช่ครับ
สิฮอดเทือนแล้ว เออ ไป พากระลบคลองมาได้เด้อเฮ้ย เฮ้ยดำเบิดนะ เอ้ยคุมคุมระวัง โอ้ย หน้าห้าแล้วคุณไม่จะคุมระวังเด้อ โอ้ยเบาๆก็ได้ใกล้สิฮอดเลย ตรงไปตรงไป ตรงไป โอ้ยพี่น้องมาจากเคลื่อนไป โอ้ยเบาๆเออเบาๆ อ้าย ฮอดนอนเลยอย่าเลี้ยวอย่าลืมอย่ากายบ้านเด้ อ้า โอ้ยสิกายทางแม่เฮือนซะแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสิกายทางแม่แล้ว จ้า เฮ้ย อ่ะ เลี้ยวเข้าเลี้ยวเข้าอืม อ้าวอ้าว ตามละขั้วลีนะ อ้าว อ้าว โอ้ย อ้าว ปุ่นคันเร่งเออเอา โอ้ยอยู่แล้วแล้ว โอ้ย ผ่อนบ่ได้ โอ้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 ยโอ้ย ตามต้นไม้ซะ โอ้ย เกิดแม่น พานุโลกตะคองสองเทือพุ่น อยู่บ้านอาจารย์อันว่างเฮือนสามสี่ล้างว่าโกมะขามนี่กับพานุโลงหันอีกครั้งหนึ่ง ข้ามขัวแล้วก็เร่งเดินๆสิพากับโต๊ะขัวอีก ขึ้นมาโน่นนี่ก็ ลงตะคองเลยบัดนี้เกือบแม่รถปีนอุ้ย
ไปนั่นก็เป็นศพที่สาม หัว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพากันลงคลองนะเฮ้ยว่า ว่าว่าโอ้ยว่าแหงว่าแหงก็ทำว่าก้อมพนอน เฮ้ยไม่ไหว
จะฟังหน่อย
ถึงบ้านแล้วค่ะ
สบายดีค่ะ
โอ้ยพาพ่อลูกแปด
สบายรอบดึกค่ะ
พ่อลูกแปดอันรับได้พากันลงตะคอง โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว ใช่อันนั้นแหละนี่นะ ให้เปิดปะ
ไม่ได้ใจเป็นเพื่อน
โอ้ยตายแล้ว
ไม่เนาะ
รับแล้ว
ปวดโปเลยจะปวดหัว
แบตเครื่องนั่นนะเบิร์ดก็เลยใส่เครื่องนี้แทน
เป็นเวทหูไว้แล้ว
นะ
โดยสบายดี
บ่ได้ว่าเกือบแล้วตั้งผ้าคอยลงคลองอันนี้นี่แหละ
อันนี้แหละตัวคลอง
โอ้ย ลงแต่คลองเกือบแม่นขับลักหัวเขาเว้ย เฮ้ยว่ากระดูกคนเฮ้ยระวังเด้อเฮ้ยมันเป็นหัวเด้อ แห้งก็พากันลงโอ้ยไม่ไหวเนี่ย อืม เอี้ยว นี่นะพี่น้อง กะคลิปนี้กะสิยาวๆแน่เนาะ <laughs> นี่ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ตอนนี้ก็ฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยปลอดภัยแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปสนมปล่อยคนไหนก็ไปแน่
ฮ้องมาสุดทางหนูนั่น เขาหมาจั่งว่าเห่าเป็นแถวอยู่แถวนั้นนะ
มาเห่ากระเทย
แม่น หมาเห่ากะเทยฮ้อง
ปากจะรับ
รับเรียบร้อยแล้วทุกคนเฮา ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ย ฮอดเฮือนปลอดภัยแล้ว <laughs> เมื่อยเด้เว้ย พู้น เอ้า เทผ้าห่มน่ะ
เปียกจ้ะ เบาที่มันจะออก
บ่เปียกดอก
ค่อยดึงออก ค่อยดึงออก
คือค่อยมันตกลงของข้างนอก
เปื้อนเบิด ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพี่น้องคะ ก็สิไปขอสากแบตก่อนเนาะ เพื่อตัดคลิปตัดหยังก็อีกนานเติบ ขอบคุณทุกกำลังใจนะพี่น้องเอ้ย มาฮอดเฮือนแล้ว ลำบากยากเข็ญมากเลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ